สวัสดีครับ ผมนาย Aphinan ล้อมจันทึกนะครับ จากคณะครุศาสตร์ สาขาประถมศึกษานะครับ ห้องเรียน B1 ครับ ก็วันนี้ผมจะมาบอกโภชนาการของข้าวผัดทะเลนะครับ ก็สามารถดู โปสเตอร์นี้ประกอบไปด้วยนะครับ ก็คือข้าวผัดทะเลเป็นอาหารจานโปรดของหลายๆท่านเลยนะครับ ด้วยรสชาติที่กลมกล่อม และก็มีส่วนผสมที่หลากหลาย แต่ ทุกคนทราบไหมครับว่าข้าวผัดทะเลมีคุณค่าทางโภชนาการอย่างไร แต่สำหรับวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่ามีอะไรบ้าง โดยส่วนประกอบหลักๆของข้าวผัดทะเลนะครับ จะมีข้าว กุ้งปลาหมึก หอยแมลงภู่หรือว่าเป็นหอยต่างๆนะครับ แครอทถั่วลันเตา หอมหัวใหญ่ ไข่นะครับ อันนี้เป็นสูตรของ ที่เราเลือกมานะครับ โดยคุณค่าทางโภชนาการนะครับ ข้าวผัดทะเล 1 จาน จะมีปริมาณ 250 กรัมนะครับ ให้คุณค่าทางโภชนาการดังนี้ครับ พลังงาน 350-400 แคลอรี่ครับ โปรตีน 20-25 กรัมนะครับ ไขมัน 15-20 กรัม คาร์โบไฮเดรต 50-60 กรัมครับ ไฟเบอร์ 5-7 กรัมครับ แล้วก็มีวิตามินและแร่ธาตุนะครับ ได้แก่วิตามิน B1 B2 B3 B9 วิตามิน C แคลเซียม ฟอสฟอรัส แล้วก็โพแทสเซียมครับ โดย ประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับ ข้าวผัดทะเลมีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายประการได้ ดังนี้นะครับ อุดมไปด้วยโปรตีน โปรตีนจากอาหารทะเลมีกรด อะมิโนนะครับจำเป็นต่อร่างกายนะครับ แล้วก็เป็นแหล่งวิตามิน B ครับ วิตามิน B มีความสำคัญต่อการทำงานของระบบประสาทและการเผาผลาญอาหารครับ มีวิตามินซี วิตามินซีช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและต้านอนุมูลอิสระครับ แล้วก็มีแร่ธาตุที่จำเป็นนะครับ ได้แก่แคลเซียม ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียม มีความสำคัญต่อสุขภาพและก็ สุขภาพของกระดูกครับ ฟัน แล้วก็กล้ามเนื้อครับ ส่วนข้อควรระวังนะครับ ถึงแม้ว่าข้าวผัดทะเลจะมีคุณค่าทางโภชนาการ แต่ก็มี ข้อควรระวังบางประการนะครับ โดยดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือข้าวผัดทะเลนะครับจะมีโซเดียมสูงได้แก่ ได้มาจากข้าวผัดทะเลมักมีโซเดียมสูง ซึ่งอาจไม่เหมาะสมสำหรับผู้ที่เป็นความดันโลหิตสูงนะครับ แล้วก็มีไขมันอิ่มตัวอาหารทะเลบางชนิด เช่น กุ้งและหอยแมลงภู่นะครับ มีไขมันอิ่มตัวสูง ซึ่ง ควรบริโภคในปริมาณที่เหมาะสมครับ ไม่เหมาะและสิ่งนี้นะครับก็คือไม่เหมาะสำหรับผู้ที่แพ้อาหารทะเลนะครับ ผู้ที่แพ้อาหารทะเลควรหลีกเลี่ยงการรับประทาน ข้าวผัดทะเลนะครับ แต่โดยรวมแล้วนะครับข้าวผัดทะเลเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงครับ แต่ควรระมัดระวังในการบริโภค ควรบริโภคในปริมาณที่เหมาะสมครับ และคำนึงถึงข้อควรระวังที่กล่าวมาข้างต้นที่ผมได้บอกไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอขอบคุณครับ